คุณครับผม คุณครับปลาเบิ้งครับถือแหบ่ถือสะดุ้งพี่น้อง แหได้น้อยเนาะโอ้ยครับผม มารุ่นน้องไอ้ โอ้ยขึ้นมาครับผมน้องไอ้
โอ้ ยปลาลีปลาลีเอาเลยปลาลี
ฮะ ใช่ล่ะ
บางแน่ปลาข้าวขนาดอยู่ข้างแน่เนาะ
นี่พี่น้องขึ้นมาแล้วเบิ้งแหนี่พี่น้อง เบิ้งครับแหวกันไปแล้ว ขึ้นมาแล้ว แหนี่ก็จังกันพี่น้องเบิ้งครับ
เนี่ย
ขึ้นมาแล้วพี่น้องขึ้นมาแล้ว ขาวอักลากขึ้นมาแล้วกลางแห เบิ้งตีนเผาจะเป็นไงพี่น้องตีนเผาเป็นไงเบิ้งครับลงหนังๆแล้วพี่น้องอุ้ยอุ้ยอายะพี่น้องเอ้ยครับ สุดยอดครับผม เอามาแล้วขึ้นมาแล้วสนธยา สนธยา พระเรียกไหล
แม่นบ่
แม่นครับนี่ครับเซียนสนธยาครับลูกกับเมีย
เออเอา
เอาดิครับเบิ้งดูครับเพิ่นขึ้นไปตุ่มเอาป่าได้นั่น
โคน้ำ
มาลุ้นกำเฮียนี่พี่น้องครับเซียนสนธยาที่เป็นจังได ที่เป็นจังไดขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง เอาอุ้ยปากคือเต้นครับแท้ ปากคือเต้นครับแท้พี่น้องเป็นจังได
ไอ้ปั้น
โอ้ครับพี่น้องบังเฮียนี่พี่น้อง
พ่อวานแหลงเนี่ย
บังเฮียนี่พี่น้อง บังเอาคำน้องจมมาขึ้น
อย่างว่าตัวพุ่นน่ะ
ปาจมมาขึ้นอู้ข้างล่างก็มีอีกอู้หู
ข้างล่างก็มีอีกนะ
ปาดพี่น้องอู้ละมัดไว้เด้เราไปมัดละมัดไว้อุ
พุ่นน่ะข้างล่างโอ้เพิ่นมัดเอา เพิ่นลงไป้มัด
ย
เราบ่อย
ป
มัดเลยใส่
มันลงเผา
าดสุดยอดบ่ทันมันหลุด
สูตรมัด
เบิ่งแน่เราบ่อยมัน
เผาเนาะ
เออ
ลงเผาแล้วสลัดเนาะ
แม่นแม่นอู้แน่นอน
ใส่ใส่สูตรมัดอย่างเดียวเลย
แน่มึงแน่
เดี๋ยวครับ เบิ่งดูครับผลครับ เบิ่งดูครับเบิ่งดูครับพี่น้องโอ้ยจมพวกขึ้น
อ่า
พี่น้องเอ้ยพี่น้องครับผม เอาโปรโมเตอร์อีกผู้หนึงครับนี่สนธยาพาเรียกไรครับนี่ครับ
มันได้ปลดนั่นแล้วไง
หมอลำซิ่งครับพี่น้องนะครับนี่ครับโอ้ยเบิ่งครับอ่อนซ้อนบ่ครับพี่น้อง
อ่า
โอ้ยครับ สุดยอดสุดยอด เอา ปุ่นครับผมปุ่นครับผม โอ้ปุ่นดอกซ้ายปุ่นน้องท้ายครับ น้องท้าย เอ้ยเบิ่งครับ บ่มันทางสีหนึ่งพุ่นบ่ครับนี่ เบิ่งครับผม สุดยอดอีหลีครับ โอ้ยบ่อยู่สิบโลเนาะ
เปลี่ยนท้ายไปอันนี้เจ้าก็ล็อกไว้ก็ได้ล็อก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 คุณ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 ล็อก
ฮะ
แหแหแหคุณคุณคุณแหเลือดสามสามคุณ
อู้บ่ครับปุ่นแหพี่น้อง แหสามผืนสี่ผืนมาลุ้นกันพี่น้อง
เดี๋ยวผมแบ่งมาค่ะ
อู้เบิ่งครับนี่ครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาเผาแล้วพี่น้อง
นี่บอก แค่เขียวนี่น้ำ กำลังเห่าขึ้นแค่เขียวนี่
เอาพอเย็นถือปลาข้าวว่าหันตัวนี้โอ้ย เอานี่ครับรุ่นพี่น้องรุ่นครับนี่ครับ ขึ้นมาแล้วพี่น้องขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วเป็นยังไงขึ้นมาแล้วพี่น้องขึ้นมาแล้วเป็นพวงพี่น้องขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องสุดยอดอีหลีครับผม โอ้ยเฮียเราหมานี่ดีเด้อแต่พอนี่ ถือปลาข้าวถือปลาข้าวตัวบักใหญ่ครับว่างั้นเนี่ยอยู่หน้ากล้องใกล้ๆนี่ อุ้ยบางเหียนั่นพี่น้องบ่ครับอุ้ยบ่อยู่เกือบสิบโลครับ สุดยอดสุดยอดครับ